โอ้ยเจเล็กยิงเลยวะเจเล็ก เก่งยืดหน้าเลย
หลังไม่เล่นนะครับหลังไม่เล่นพี่หลังไม่เล่น
ตอนนี้นะครับเป็นคู่ที่3นะครับระหว่างพี่มนต์ศรีกับทีม ไลซิ่งนะฮะ ไลซิ่งนี่ก็แพ้มานะครับใน คู่แรกนะครับตอนนี้พี่มนต์ศรีนะครับยังสดอยู่ครับยิงครับแม่โดย นะคุณกรณ์นะครับกรณ์ทัพพลังศรีฮะ เด็กปทุมด้วยกันนะต้องเอาใจกันนิดนึง กรณ์เขาอยู่สวนพริกไทยผมอยู่บางพูกนะติดกัน นะตอนนี้ นะเตะมุมธงนะครับ พี่มนต์ศรีนะครับเตะแบบไม่มีแรงโอ้โห พากให้มันนะครับ จริงไกลครับไกลประมาณ3 เมตร
เอาไม่ต้อง
ผู้รักษาประตูของไลซิ่งนะครับพี่วินนะฮะวินอย่างดีครับเจอโอ้โห วันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะฮะส่งบอลผิดพลาดไปเลยนะครับไลซิ่ง นะครับพี่แกไม่มีหนุ่มนะครับส่งไป นะฮะให้พี่ชายแอมครับเบอร์18นะพี่ นะท่าน นายกตุ่มบอกเหมือนแอมเลยนะครับน่าจะใช่นะครับลีลาคล้ายๆกันนะ หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ
มีใครต่ำกว่า50ไหมสองคนครับศูนย์หน้า
ครับเราคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับนะ ออสตากับทีม JKN นะครับนะทีมพี่ทีมน้องเจอกันนะครับในคู่ต่อไป นะตอนนี้ยังเสมอกันอยู่นะครับ นะวันนี้แดดดีนะครับ อย่างเมื่อวานนะครับ เห็น ผู้ดูแลสนามนะครับพี่หลังมีปัญหานะครับเมื่อวานก็เลยทำฝนเทียมไปนะครับให้วันนี้สนามดี นะไม่ต้องใช้น้ำของสมาคมฮะ บอลนี่ใช้ประเภทไปอยู่แถว2โอ้โหตรงนี้เปิดมานะครับดูแล้วนะน่าจะนะโดนผู้เล่นของไลซิ่งนะฮะ ออกไปนะครับเป็นการเตะมุมธงนะฮะ เอาลูกมาตั้งเตะครับ เอ๊ะทำไมเตะไม่ค่อยขึ้นนะ จะเล่นประเภทเสาแรกนะครับเพื่อจะส่งไป นะครับพี่มาลุดเบอร์11ส่งยาวครับให้วินครับ แม่แห่ถ้าส่งไหมนี่โอเคเลยนะครับส่งพี่กีตาร์นี่รับรองได้ นะไม่พลาดนะครับแต่ส่งบอลนี่ไม่ได้ครับเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยฟิตครับ นะช่วงนี้รายได้ดีครับการก่อสร้างนะเป็น วิศวกรนะครับดูแลงานนะ ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับนะใส่หมวกไปตรวจงานแล้วก็เข้าห้องแอร์ครับซ้อมกีตาร์อย่างเดียวครับไม่ได้ซ้อมบอล นะพี่มนต์สานะครับ ผมเรียกพี่มนต์ศรีใช่ครับไอพี่มนต์สาพี่มนต์ศรีครับ ติดอยู่นะฮะกองหน้าโอ้โหไปเลยครับคุณกรณ์ นะฮะ ครับ เจ้าของทีมพิมลศรีเนี่ยก็เป็นพลตำรวจโทนะฮะ เมื่อวานผมก็ไปที่หนองคายมาเหมือนกันนะครับ ไปกับรองผู้บัญชาการตำรวจนะครับ ดีมากครับไปถึงหนองคายมีรถนำขบวนเนี่ยไปสองคนนะรถนำขบวนเป็นร้อย ตอนนี้ครับ พี่วินครับว่ายังไง เปิดนะครับแม่มันลืมบอกไปนะครับว่าสีส้มนะฮะ เห็นสีส้มๆสลับมาเลยให้เลยนะครับสายตาไม่ดีครับตอนนี้มาแล้วครับ พิมลศรีโอ้ติดครับติด นี่ถ้าเป็นพี่หมึกเมื่อปีที่แล้วนะไม่ต้องกลัวนะครับ โอ้โหยิงยัดครับติดผู้รักษาประตูครับ นะ ประตูนี่ประตูกรุงไทยนะครับนะ อ๋อนะครับนะประตูนี่นะครับ ธนาคารกรุงไทยเลยครับศิษย์อาจารย์สมปองนันทประภาสิทธิ์นะครับผู้รักษาประตู นะส่วน นะฮะคุณรู้หรือไม่ว่าทีมไลซิ่งนั่นลูกศิษย์ใคร เทพพิทักษ์จันทร์สุเทพครับนะบอลไม่ไปถึงเลยครับคุณดูได้เลยครับนะบอลไม่ไปถึงเลยครับถ้าบอลไปถึงคุณดูแล้วกันครับ <laughs> อ๋อลูกศิษย์เฉลิมพลนะฮะคุณเฉลิมพลไม่ค่อยเจอเลยเดี๋ยวนี้นะฮะ ผมบล็อกไปแล้วครับผมบล็อกเฉลิมพลไปแล้วครับเพราะขี้เกียจลบ เปลืองพื้นที่ครับ พูดเล่นนะครับไม่มีใครยังอยู่ครับยังเจอกับท่านทุกวันนะฮะสายบุญครับแม่ยิงฮะเฮ้ยโอ้โหลูกนี้ นะโดนกองหลังของ ไลซิ่งเนี่ยออกไป พี่มนต์ศรีจะโยนมุมธงนะฮะคุณกรณ์เหมือนเดิมครับ แม่แกคืนเลยนะฮะ อันนี้ก็กองหลังนะฮะการท่าเรือครับ นะคนละสโมสรกับผมผมก็ท่าเรือครับ ผมท่าเรือข้ามฟากปทุมธานีครับ นะสมัยสัก25 ปีครับเล่นอยู่ครับพร้อมเก็บเงินด้วย นะเลยไม่เจอกันนะครับกรุงเทพกับปทุม นะไม่ค่อยได้เจอกันสักไหร่ครับเมื่อก่อนนี้ นะผู้รักษาประตูของไลซิ่งนะเล่นเร็วเลยนะครับให้ทางไม่ใช่ พี่มนต์ศรี นะภาคผิดภาคถูกนะฮะ มาแล้วนะครับพี่โบของเรานะฮะ พี่โบมาทีไรน้ำหนักเพิ่มตลอดครับ นะเพราะว่าเล่นบอลครับแกเล่นบอลทุกวันครับนะเล่นก็คือบอลออนไลน์ครับ นะฟุตบอลบนสนามไม่ได้เล่นแล้วเดี๋ยวนี้นะก็เลยอ้วน ตัวใหญ่นะครับแต่ท่านเป็นคนนิสัยดีนะฮะ นะ โบสเตียรอยด์ใช่ไหมในตัวมีแต่สเตียรอยด์นั่นเลยครับกินยาวันละเป็นอะไรก็ว่าเป็นตะกร้าเลย
เอาแอคไอ
เป็นกล่องนะ ตอนนี้ไปแล้วครับโอ้โหนะ พี่ชายพี่แอฟไปนะครับพี่ชายน้องแอฟครับเบอร์18โอ้โหเร็วครับนี่นะศิษย์อาจารย์สมทองนะถ้ำผาสิงห์นะครับ เอาคนนี้เหรอผมบอกไม่ดีคนไหนไม่รู้ออนศิษย์เฉลิมพล งงไปหมดเลยฮะสายตาไม่ได้ใส่แว่น ภาคตามเสียงครับที่ถ้าคุณนะวันนิพนธ์ไอ้นิคมมาเนี่ยจะรู้เลยฮะ นะวันนั้นนะถ่ายทอดสดนะได้ยินเสียงตลอดเวลาครับ จนเพื่อนรำคาญออกเลย ไม่เล่น นะตอนนี้ พี่มนต์ศรีนะครับไปแล้วครับว่ายังโอ้โหเดี่ยวแล้วติดกองหลังนะมาจอมขยันครับ นะคุณอำพลนะครับ บาดเจ็บไป 4-5 เดือนครับนะเนื่องจากกระตุกแตกครับโอ้ โห นะฮะโอ้ยพี่แก่ให้ดีครับเบอร์9ช้าเองครับ แล้วเร็วอีกนิดนึงเข้าแน่นอนนะครับให้ใช่เลยนะครับ พอเมียบอกเร็วใช่ไหม นะออกเร็วครับเมียบอกออกเร็วก็คือพอบอกมาเล่นบอลออกมาแล้วนะครับแต่เวลานอนนะไม่เคยออกเลย นะโอเคครับตอนนี้ นะ พี่มนต์ศรีนะครับ ขวาส่งไปให้ซ้ายครับตอนนี้เล่นกันประเภทนำไปแล้วครับต้อง control กัน เอาเวลาเหลือน่าจะประมาณ อีกสัก5 นาทีถึง7 นาที นะเราไลซิ่งนี่แพ้ไม่ได้เขาแพ้มาแล้วนะครับ ใน คู่เปิดสนามนะครับคู่แรก อันนี้เป็นการทุ่มฮะ ทุ่มคืนมาเลยครับตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วบอกว่า ใน คู่แรกเราก็แพ้นะคู่นี้เราแพ้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์หน่อยครับเบอร์18นี่เป็นพี่ชายน้องแอมจริงหรือไม่ โอ้ยไม่ถึงแล้วครับแหมถ้าถึงเบอร์9แล้วเป็นตุงครับ โอ้โห จ่าย2ทีนะฮะ อันนี้ก็น้องพี่ชาติหรือเปล่าเหมือนเลยเหมือนพี่ชาติเลยนะคนนี้เอ้ยชาติป่ะน่ะ ชาติเล่น2ทีมได้ไง อ๋อไม่ใช่ครับ เหมือนเลยครับ ไปเลยครับว่าแม่ไม่ผ่านครับตัวนี้ โอ้โหพังจนออกนะ เริ่มเล่นที่เขตประตูนะ ผู้รักษาประตูจะเป็น ฝ่ายเล่นบอลให้กองกลางครับ ส่งมาให้กองหลังนะครับกองหลังส่งไปที่ครับตัวเดิม ว่ายังไงครับแกไม่มีหนุ่มครับ ถึงไหมครับแม่เบอร์9ไปรอเลยนะครับไม่ถึงครับ แม่ถ้าถึงแล้วเป็นเรื่องเลยฮะล็อก3-4 ทีแหม สุดยอดจริงๆครับ เบอร์9ก็อย่าให้เขายิงนะครับถ้าเขายิงเมื่อไหร่ครับเฟสกระจายเหมือนกันครับ นะเป็นพี่เป็นน้องกับเอกลูนี่นะ โอ้ยล้มครับ โอ้โห แหมนะครับสกัดออกไป จังหวะมันลื่นนะครับสนามนะฮะเนื่องจากฝนตกนะครับเมื่อวาน นะเดี๋ยวนี้ไม่รู้หน้าอะไรครับประเทศไทย นะมีเดียวครับเอ้าล้มอีก โอ้ที่เดิมฮะแสดงว่าสนามมีปัญหาครับ ที่หลังต้องปรับปรุงนะฮะ สนามมันลื่น นักฟุตบอลลื่นไป2 คนแล้ว หมายเลข 9ครับว่ายังไงครับล็อกโอ้โห เดินกลับมา ตรงกลางนะครับ ออกไปทางขวานะครับ ที่มาลุดครับลุดเคิร์ตัวไม่ได้ครับแหมเจอบังฮะ เอาไม่ออกเอง ยิงไม่ ได้ครับไปจังหวะมันไม่ได้จริงๆครับมาเลยครับแหมโต้กลับยาวเลยครับ100 เมตรนะครับนวินครับ โอ้พี่แกงครับมันสวิตครับโอ้โหว่าไงครับ โอ้ไม่ฟาวครับแหมลูกนี้สไลด์ ก็มีความเร็วพอสมควรครับเบอร์18ยังไม่ได้นะครับเนื่องจากกองหลังนี่เหนียวแน่นนะครับของวิมลศรี บอล7 คนนะครับ ทางไลซิ่งก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะ ส่วนใหญ่ไลซิ่งนี่จะอยู่ชมรมตีลังกาครับชอบ แต่พอเล่นสนามเล็กๆอย่างนี้ไม่ได้ครับ แต่ก็ยังนะฮะเชฟสวยครับยืนได้ดีมากนะครับแต่จังหวะจบไม่ได้ครับ พิมลศรีก็นำไปแล้วนะฮะเอาคืนไม่คืนฮะ ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงยิงโอ้โห นี่มันนำหรือ0-0นะผมเห็นสกอร์นะ 0-0ใช่ไหม อ๋อคนละศูนย์ยังไม่นำ แสดง 2-0 เนี่ย ตอนนี้ยัง 2-0 อยู่ครับ ฝ่ายละศูนย์
ขออนุญาตท่านนายกครับ ทีมคู่ต่อไปนะครับ ทีมออสตาร์นะครับ เจอกับ JKN นะครับ JKN นะครับ เชิญตรวจหลักฐานหลัง โต๊ะกรรมการเลยนะครับ JKN แมตช์แรกครับ
ประกาศครับใครจะเปลี่ยนตัวนะครับมาอยู่ที่กองอำนวยการทางนี้นะครับที่กรรมการกลางครับเปลี่ยนทางนี้ครับเพื่อให้รู้นะครับไม่เปลี่ยนที่นี่เลยจะได้รับเช็คด้วยเช็คบัตรประชาชนนะฮะ นะบัตรอยู่ที่นี่แล้วนะจะรู้ว่าท่านเลทเท่าไหร่ เพราะเรามีเลท48 49ด้วยนะก็ละ50ขึ้น ดูหน้าตาแล้วนี่ไม่ใช่50แน่นอน2คนที่มา
กลางสนามครับกลางสนามครับ
ตอนนี้ก็ยังเสมอกันอยู่นะครับแม่แห่งบอล แพ้ไม่ได้ครับไลซิ่ง แต่ก็ทั้งสองทีมก็พยายามนะครับ ตอนนี้ แก้เกมครับเปลี่ยนตัวลงไปใหม่2คนนะครับ ใครออกครับ เดี๋ยว ผู้เล่นบอกเดี๋ยวยังไม่ได้ กรรมการไม่รู้เรื่อง ก็เห็นว่าในเวลามันน้อยครับกรรมการก็อยากจะให้ทั้งสองทีมได้เล่นกันนะครับแต่ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ เพราะยัง0-0อยู่นะครับไปนะครับตอนนี้เปลี่ยนตัวไปใหม่นะครับมา ต้องใช้ นักฟุตบอลที่มีทักษะเข้าไปนะครับทั้งสองทีมว่ายังไงครับ ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงครับ ยิงโอ้ย ต้องให้เครดิตเบอร์9ครับมาใครนะครับ นะตัดต่อไปเลยนะครับตัดต่อแล้วส่งไปในไลน์ส่วนตัวเลยครับเดี๋ยวลงเฟซเลยครับ นะ คนที่ assist ได้นี่นะครับเป็นเล็กเพชรนะครับคนที่มงนี่เป็นบ่าวนะครับลงไป บ่าว นะ น้องบ่าวบ่าวเนี่ยบ่าวแปลว่า ความขยันแท้ๆนะลูกสักครู่นี้ หลุดมือไป ผู้รักษาประตูโอ้โหฮะ สนุกครับตอนนี้ นะ ไลซิ่ง นะครับแพ้มัน1แล้วตอนนี้นำเลยนะเวลาก็ใกล้จะหมด นะพี่มนต์ศรีก็จะต้องเอาคืนให้ได้นะครับเพราะเป็นแมตช์แรกของพี่มนต์ศรี นะ การชนะไว้ก่อนนี้จะเป็นการดีครับไม่ต้องเหนื่อย ยัดเลยโอ้โห ลูกนี้ว่ายังไงยิงครับโอ้ เสมอจนได้ครับ1-1นะ พี่กรณ์เอายิง คุณกรณ์นี่ก็รู้สึกว่าอายุเพิ่งเข้าเรียน นะ50นะ50ได้ปี2ปีนี้ นะตอนนี้ก็เนื้อหอมครับในเหรียญ50นี่ครับ
เสียพระเขา
เพราะเป็นนักฟุตบอลนะฝีเท้าดีนะครับเล่นออกหน้าตัดมือได้ดีมาก ครองบอล control บอลได้ดีที่ชมไม่ใช่เป็นคนบ้านเดียวผมครับถูก เล่นเหมือนผมเลย ใครเตะครับ นะใครเตะอ๋อเป็นการใครเจ็บครับไม่มีครับอ๋อเบอร์9เหนื่อยครับ โอ้โหเล่นยาวเลยครับ ตอนนี้เสมอฮะ บอลสายนี้สนุกครับ หมดเวลาแข่งขันนะครับก็ถือว่า ทีมไลซิ่งนี่ครับเดินคอนตกนิดหน่อยฮะ ไม่นิดหน่อยเยอะเลยครับเนื่องจากเสมอนะครับ พี่มนต์ศรีก็เสมอ ได้